ที่สนใจนะคะ RT 140 Thunder ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 42,000 บาท ลูกค้าที่สนใจเครื่องเดิมนะคะ สภาพดีใช้งานน้อย ที่ร้านสมยศเจริญยนต์ ตอนนี้มีเครื่อง 14 แรงและ 16 แรง ให้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น RT 140 Thunder X ไดสตาร์ทนะคะ ราคาอยู่ที่ 42,000 บาท ตัว TF 160 LE นะคะ ราคาอยู่ที่ 59,900 บาทนะคะ เครื่อง 16 แรง ตีโค้ด LE นะ RT 140 Thunder นะคะ ชุดไดสตาร์ทเดิมโรงงานเหมือนกันราคาอยู่ที่ 42,000 บาท ตัวนี้เป็นตัว RT 140 Thunder X นะคะ ราคาอยู่ที่ 42,000 บาทเหมือนกัน หากอยู่ต่างจังหวัดร้านมีบริการส่ง หากสนใจนะคะ สมยศเจริญยนต์เปิดบริการทุกวันเลย ลูกค้าที่สนใจเครื่อง 14 แรง 16 แรงนะคะ เข้ามาชมที่ร้านได้ หรือถ้ามีให้ร้านส่งเดี๋ยวร้านมีบริการส่งที่สนใจนะคะ เครื่อง 14 แรง 16 แรง ไม่ว่าจะเป็นตัวมือควงหรือตัวไดสตาร์ท ไดสตาร์ทเป็นไดสตาร์ทโรงงานทุกตัว เครื่องเป็นเครื่องเดิม สีเดิม ภายในเดิมทุกอย่างเดิมหมดร้านไม่ได้มีการเปิดซ่อมนะคะ หากลูกค้าที่ชอบเครื่องเดิม เครื่องสวย สภาพดีเปอร์เซ็นต์การใช้งานน้อยสภาพเครื่องอยู่ที่ 90-95% ที่ร้านสมยศเจริญยนต์ยังมีเครื่องสภาพดีอยู่นะคะ ที่เป็นสภาพสวยเลย หากลูกค้าต้องการให้ส่งร้านมีบริการส่ง ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดใกล้เคียงร้านบริการส่งให้ หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดห่างไกลร้านก็ส่งให้ ไม่ว่าจะส่งขึ้นขนส่งเอกชน ร้านจะตีลังไม้ไปให้ และส่งขึ้นขนส่ง การทำสัญญาซื้อขายติ๊กก็จะมีการเขียนชื่อที่อยู่นามสกุล และก็เขียนสัญญาซื้อขายส่วนหนึ่งและลูกค้าก็จะได้รับเอกสารไป1ใบนะคะ ในการที่จะซื้อสินค้ากับที่ร้าน หรือถ้ากรณีร้านส่งจะมีส่วนต่างค่าขนส่งขึ้นอยู่กับระยะทาง หรือลูกค้าต้องการส่วนลดเรามาคุยรายละเอียดกันนะคะ ขอแค่ลูกค้าโทรติดต่อมาคุยกับทางร้าน แอดไลน์มาที่เบอร์ 0801128560 ร้านสามารถโทรเปิดกล้องให้ดูสินค้าได้เลย ให้ลูกค้าเลือกได้เลย ตอนนี้ยังมีเครื่องให้เลือกอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องหมดล็อตนี้ติ๊กเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้เครื่อง 14 หรือ 16 แรงหรือ 15 แรงเข้ามาในช่วงไหนอีก เพราะว่ามันเคยมีที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาต้องการซื้อเครื่อง แต่ว่าติ๊กขายไปแล้ว ซึ่งเวลาเครื่องอะค่ะที่จะนำเข้ามาที่ร้านนะคะ มันก็จะมีเป็นล็อตล็อตนี้ขายออกไปล็อตต่อไปจะเข้ามา แต่ล็อตใหม่ติ๊กก็ยังไม่แน่ใจว่าสินค้าจะเข้าประมาณวันที่เท่าไหร่ เพราะการนำสินค้าเข้าใหม่ขึ้นอยู่กับว่าติ๊กจะระบายสินค้าหน้าร้านไปได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ และติ๊กมีการเดินทางที่จะไปส่งสินค้าให้ลูกค้าในแต่ละจังหวัดในพื้นที่นั้น และติ๊กสามารถรับของกลับมาใน ช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันได้ไหมแต่ส่วนใหญ่ติ๊กจะเดินทางรอบเดียวเวลาเดินทางส่งสินค้าถ้าเป็นโซนภาคอีสาน ติ๊กจะเดินทางเองภาคกลางภาคเหนือตอนล่างติ๊กจะเดินทางเองทั้งหมดพอส่งสินค้าแล้วติ๊กก็จะดูเรื่องในการรับสินค้ากลับเข้าร้านถ้าครั้งไหนที่มีการรับสินค้าเข้ามาใหม่ติ๊กจะแจ้งก่อนหรือถ้าเป็นลูกค้าประจำค่ะที่เคยมีเบอร์กันไว้ที่มีไลน์กันไว้ add ไลน์เข้ามาแล้วสอบถามกันเรื่อยๆได้ค่ะติ๊กแจ้งรายละเอียดให้ได้ประมาณวันที่เท่าไหร่จะมีสินค้าใหม่เข้าหรือต้องการเครื่องรุ่นนี้ กี่แรงราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าติ๊กมีติ๊กจะแจ้งไว้แล้วถ้าลูกค้ารอได้นะคะก็รอกันนิดนึงหรือถ้าเกิดว่าเรื่องการขนส่งอย่าง ติ๊กเดินทางเองก็คือติ๊กจะกำหนดระยะเวลาประมาณ3วัน5วันถ้าอยู่ระยะทางไกลหรือ10วันติ๊กจะแจ้งว่ามีช่วงคิวในการเดินทางภาคนี้วันที่เท่าไหร่ภาคนี้วันที่เท่าไหร่ถ้าลูกค้ารอได้ติ๊กก็จะวิ่งส่งถึงบ้านและมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะไม่ใช่เก็บเงินปลายทางทั้งหมดแต่คือจะต้องทำเอกสารสัญญาซื้อขายก่อนวางเงินมัดจำส่วนที่เหลือติ๊กไปเก็บปลายทางพร้อมรับสินค้าและเอกสารสัญญาซื้อขายเพื่อลูกค้าจะได้ติดตัวไว้1ใบติ๊กเองก็จะมีเอกสารของติ๊กเอง1ใบ ที่จะเป็นการรับประกันว่าเรามีการซื้อขายกันและมีเอกสารถูกต้องนะคะ สำหรับร้านสมยศเจริญยนต์ก็ขอฝากรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่อง 14 แรง 16 แรง ไว้เท่านี้นะคะส่วนตัวโครงที่ติ๊กได้ไลฟ์สดไปเมื่อวันก่อนเนาะก็ยังมีสินค้าอยู่นะคะ จะเหลือตัวสยามนูน2ตัวที่ติ๊กได้ไลฟ์สดไป ตัวสยามพัฒน์ติ๊กขายแล้วนะคะแล้วก็ตัวบิ๊กจิ๋วมิเลเนียมจะเหลือตัวเดียวแล้วก็เหลือกระทิงแดงอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวสยาม99นะคะที่ยังอยู่ และสินค้าเข้าใหม่ก็เช่นกัน ถ้าเข้าใหม่ติ๊กจะแจ้งให้ทราบอีกทีแต่รอบนี้ในการเดินทางถ้าติ๊กนำสินค้าเข้าใหม่ติ๊กจะไลฟ์สดให้ชมอีกครั้งนึงนะคะว่ามีสินค้าอะไรบ้างบางทีติ๊กรีบเดินทางเพราะว่าเราต้องรีบไปกับให้มันทันในช่วงเวลาที่จะต้องรับส่งเด็กนักเรียนด้วยคราวนี้เวลาเดินทาง ไปเราจะเดินทางอย่างเดียวเลยไม่มีเวลาที่จะต้องมาถ่ายคลิปมาไลฟ์สดให้ลูกค้าชมว่าวันนี้ได้อะไรเข้ามาแล้ว ส่งอะไรไปแล้วติ๊กไม่มีเวลาเหมือนช่วงก่อนๆที่ติ๊กเคยทำคลิปก็ต้องขออภัยด้วยถ้าลูกค้าต้องการให้อัปเดตเกี่ยวกับ เครื่องสินค้าใหม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือโครงหรือว่าการส่งสินค้าติ๊กจะไม่ค่อยได้มีเวลาได้อัปเดตนะคะจะมีอัพบ้างก็คือลูกค้าโทรมาคุยรายละเอียดกันดีกว่ามีอะไรเข้าใหม่ไหมถ้ามีแจ้งหน่อย คำนี้ค่ะติ๊กคอยจะลืมก็คือลูกค้า add ไลน์ดีกว่าแล้วพิมพ์เข้ามาถามบ่อยๆหรือว่าโทรมาถามบ่อยๆถ้าติ๊กจำได้ก็คือจะตอบนะตอนนั้นเลยแต่ให้ติ๊กโทรกลับติ๊กจำไม่ได้เพราะลูกค้าโทรเข้าทุกวันแล้วก็คือจะลืมค่ะ
สั่งให้โทรกลับประจำไม่ได้หรอกเพราะโทรทุกวัน สั่งทุกวัน
หรือบางทีติ๊ก save ชื่อไว้แล้วอ่ะ บอกว่าเดี๋ยวโทรกลับให้ แต่คราวนี้ติ๊กจำชื่อไม่ได้ว่าที่ ต้องการเครื่องรุ่นไหน ราคาประมาณเท่าไหร่ จะใช้เมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ติ๊กลืมหมดเลย เพราะว่าเราทำงานหลายอย่าง ปกติติ๊กเดินทางส่งสินค้าเองค่ะ ก็จะลืมนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ายังไงยังสนใจเครื่องอยู่ ยังสนใจโครงอยู่ สำหรับ เป็นลูกค้าหรือเป็น FC ที่ร้านนะคะ ยังสนใจเครื่องยังสนใจโครงแล้วก็ยังรอติ๊กได้อยู่โทรเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ add ไลน์เข้ามาเรื่อยๆ แล้วติ๊กจะพยายามหาสินค้าดีๆ หาสินค้าที่มีคุณภาพมาให้ลูกค้าทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการดูไลฟ์สดในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณ